โอเคฮะเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวมาลองกันดูฮะว่ามันจะเป็นยังไง นี่ฮะ กินกับ ไก่ย่างนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ มันจะเป็นยังไง ไม่เคยลองสดเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวลองไก่ก่อนเลย อืม ไม่ขมเฮ้ยหวานมากเลย เฮ้ยไม่น่าเชื่อ อืม โอเคเลย ไม่ขมครับไม่ขม อืม ไอเราก็ตกใจนึกว่ามันขม อืม อืมโอเคครับไม่ขม มะระขี้นกนะฮะ เก็บเองครับผมมาเดี๋ยวกินข้าวเหนียวหน่อย อืม อืม ผมนึกว่าขมนะฮะเชฟปอบอกว่ามันขมแต่มันไม่ขมนะฮะลองแล้วเนี่ยกัดให้ดูเลย อืม อี พี สั้นๆนะฮะวันนี้ถ่ายในรถนะครับ อืม อืม ลองให้ดูเลย อืม โอเคฮะเกือบหมดลูกแล้ว ไม่ขมฮะไม่ขม อืมกินให้ดูใกล้ๆเลย อืม โอเค เป็นยาด้วยนะครับมะระ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง All and Pro Channel ให้ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้สั้นๆขอบคุณครับ